สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ เที่ยงนะครับ เวลาเที่ยงนะครับ ก็ผ่านมา จากที่ผมเปิดไว้เนาะ มันมีเวลาให้เราดูไหมโอ้ มันเป็นเวลา โซนเขานะครับ ก็ช่างมันนะครับ <laughs> เปิดไว้ก็ผ่านมา 2-3 ชั่วโมงได้มั้ง ก็บวกนะครับ ตอนนี้ก็มีอันที่บวกขึ้นมา ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพราะโดยรวมเป็นบวกนะครับ อันนี้ก็ที่เราซื้อตรงนี้เนาะ มันก็ลงมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเค ไอ้ที่ลบก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ นี่ มันจะขึ้นไปต่อ คลิปนี้นอกจากจะมาอัปเดตแล้วก็จะมา ตั้ง stop loss นะครับ ที่จริงเราก็ควรตั้งตอนที่เราเปิดนั่นแหละ แต่วันนี้ เราจะมาตั้งกันนะครับ Stop loss ของผมก็ ดูง่ายๆนะครับ สมมติ มันอาจจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหม ถ้ามัน repaint กลับมาแล้วมันขึ้นมาแถวๆเนี้ย ก็เหมือนตัวนี้ครับ มันอาจจะโค้งแล้วขึ้นไปต่อได้อีก ก็ลองวัดดูว่ามันประมาณกี่จุด 200 300 จุดเนาะ ผมก็จะตั้งไว้ 300 จุด ที่จริงมันก็มีนะ นี่คลิกขวาตรงเส้นนี้ เลือก อันนี้มัน trailing stop เนี่ย trailing stop ก็คือ กำไรนะครับ ขยับตาม ผมก็ไม่เคยใช้ คลิกตรงนี้แล้วกัน นี่นะครับ stop loss ของคู่นี้นะ AUNZ นี่นะ AUNZ ไหนไหนไหน เอาทีละคู่ AUNZ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะ stop loss นะครับ stop loss ก็คือ เราจะให้มันตัดออเดอร์ ตัดขาดทุน ถ้ามันผิดทางไปที่เท่าไหร่ เมื่อกี้ผมวัดไปแล้วมันก็ประมาณ 300 จุดเนาะ 300 จุดโดยประมาณนะครับ ผมก็จะ double click ขึ้นมา แล้วก็ใส่ไป stop loss นะครับ นี่ stop loss บวกไป 300 จุด ตรงนี้นะครับ บวกไป 300 กด 300 แล้วก็กดตัวนี้นะครับ มันก็จะบวกขึ้นไปให้ เราเอง ก็ลองกดดูนะครับ modify ปึ้ง ได้อย่าง มาดู time frame นี่นะครับ ของเราซื้อตรงนี้ใช่ไหม ถ้ามันขึ้นมาถึงตรงนี้ 300 จุด ให้มันตัดคัด ให้มันตัดออก ตัดออเดอร์ออกนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาเข้าใหม่ แบบนี้ ก็ได้นะครับ หรือว่า ถ้ามันขึ้นมาตรงนี้เราเปิดอีกไม้หนึ่ง อย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่เราจะมี2ไม้ เราต้องรอให้มันลงมา แต่เพื่อ ความเป็นวินัยเราก็ตั้งคัดลอสไว้นะครับ อันนี้ตั้งไปแล้ว 300 เนาะ มาดูตัวนี้ ผมดูที่ 15 นาทีนะ มัน repaint ใช่ไหมมันเนี่ยมันกำลังจะขึ้น ตัวนี้ก็อาจจะขึ้นไปอีกนะครับ ก็มาดูว่ามันขึ้นได้เท่าไหร่ จากที่มันขึ้นนี่แหละอ่ะ 450 โดยประมาณ ตัวนี้ตั้งไว้ 450 ก็ได้นะครับ หรือใครจะหรือจะ 300 ก็ได้นะครับ ตั้งเยอะเราก็ขาดทุนเยอะนะครับ <laughs> กดไปเลย อะไรมาดู time frame ใหญ่ มันก็จะเห็นเส้นขึ้นมานะครับ นี่ไง เนี่ย ถ้าเราไม่ตั้งก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะ ตั้งให้ดูนะ ว่ามันตั้งยังไงนะครับ มาดูของคู่นี้บ้าง 15 นาที มัน repaint เท่าไหร่ สมมติจากที่มันเคยเนาะ อย่างตรงนี้มาถึงตรงนี้เท่าไหร่ 500 จุดเนาะ ก็ double click เข้าไป ใส่ไป 500 จุด กดเข้าไป แล้วก็ ออกคำสั่ง นี่ล่ะ นี่นะครับ 500 จุดนะครับ ลากลงมาดูปึ๊บ นี่นะครับ 500 จุด ถ้ามันขึ้นไปอีก 500 จุด มาตัดตรงสีแดง ออเดอร์นี้เราก็จะถูก ตัดทิ้งไปนะครับ เป็นการกันมันลากนะครับ มาดูว่ามันจะยังไง ตั้งมา3อันแล้ว อันอื่นก็เหมือนกันนะครับ time frame 15 นาที ผมก็ตั้งแบบง่ายๆเนาะ มันเคยเท่าไหร่ มันเคย repaint จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ 60 เองล่ะ อันนี้เอาสัก 200 ก็โอเคแล้วมั้งเนี่ยตัวนี้ 200 นะครับ ตัวนี้ 200 ปึ๊บ Stop loss 200 อันนี้มันเป็นขา buy เนาะ Stop loss เราก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ เรา buy ก็คือให้มันขึ้น แต่ถ้ามันกลับทางลงมา มันก็จะ มาโดน stop loss ของเราตรงนี้ ที่จริง stop loss เขาก็จะตั้งเอาตาม จุด low นะครับ แต่ของผม มันจะ ไม่มีทิศทางนะครับ แผนของเราก็คือไม่มีแผนนั่นเองนะครับ <laughs> อันต่อไปยังไง ก็มาลากดูง่ายๆอย่างนี้แหละ มันเคย repaint กันเท่าไหร่ 600 จุด 600 จุด เอาละครับ อะไรล่ะ ถึงไหนแล้วล่ะ พอดีมีคนมาโอนเงิน อันนี้ก็เอาไปที่ 500 แล้วกัน 500 จุด ปั๊บ อันนี้เป็นการตั้ง stop loss นะ โอเคนะครับ หยุดรอบ 2 นะครับ ตั้งไปหรือยัง ตั้งไปแล้วนะครับ โอเค อันนี้ 500 จุด อันนี้ มันไม่ขึ้นมาให้เราดูตรงนี้ล่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ที่มีตัวเลขตรง อันนี้ก็ถือว่าเราตั้งแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ผมก็จะเอา โลเดิมมาหา อันนี้แหละ อันนี้ 200 300 แล้วกัน อ่ะ กันเองเอา ปึ๊บ ตั้งไว้ อันต่อไป อันนี้ โอ้ อันนี้สวยนะครับ แต่เราก็ตั้งไว้นะครับ 400 เนาะ อันนี้ 400 ประมาณ 400 ตั้งไว้นะครับ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็วัดจากตรงนี้ขึ้นมานี่เลย 500 อ่ะ 500 500 จุด 500 จุด stop loss ปั๊บ ตั้งง่ายนะครับ แต่ถ้าในมือถือเราต้องไป ดูอีกทีนะครับ เฮ้ย ตัวนี้ ลากมาก่อน ตัวนี้ก็เอาจุดนี้มาหาจุดนี้ 100 กว่าเอง จุดนี้ล่ะ 300 นะครับ ตั้งยังไงเนี่ยไม่มีสตินะครับ ก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอเค อีกหนึ่งตัว อันนี้ เอาโลไหน เอานี้ไปนี่ก็ได้อะ600ละเอา500ก็พอ500นะตัวนี้ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยนะครับ เราก็จะปลอดภัยนะครับ จากจุดนี้ถ้ามันผิดทางมาตรงนี้ เดี๋ยว500ทำไมมันสั้น เราตั้งไว้เท่าไหร่เมื่อกี้100เองเหรอ ตั้งไว้500ไม่ใช่หรือ เดี๋ยว ถ้าเราจะลบก็คลิกขวานะครับ cancel stop loss โอเค cancel stop loss คลิกขวาเลือก cancel stop loss อ้าวทำไมไม่ cancel ให้ หรือว่า double click อ๋อ มันความรู้สึกช้านะครับ <laughs> โอ้ คลิกไปตั้งนาน ผมตั้งไว้ที่500ตัวนี้มันเป็น0แล้วเนาะ ตั้งไว้ที่500ดิ ตั้งใหม่500 500ก็เริ่มจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ ทำไมลากมาอย่างนี้มันแค่100กว่า เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้น GJ ก็ GJ คู่นี้ถูกแล้วเนี่ย500 500จุดนะเฮ้ย มันต้องจากจุดนี้มา500มันต้องอยู่แถวแถวนี้ ลากอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ ถ้าเราถึงผิดทางมันก็จะไป นี่ครับมันมีลบได้ลบ111ลบ111ประมาณนั้นนะครับ ถ้ามาถึงตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ มันแปลกๆนะเนี่ย300 400จุดนะครับ ปกติเขาก็จะดู แนวรับแนวต้านเก่านะครับที่จะเป็นจุด stop loss จุดอะไรนะครับ นะ แล้วอันนี้มันเท่าไหร่เนี่ย 200 อ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้เช็ค ว่ามันแม่นจริงหรือเปล่า ถ้าเป็นเหมือนตัวนี้นี่ เอ๊ะ มันแปลกๆนะ เราตั้ง 500 แล้วมัน เหลือมา100กว่าให้เนี่ย มันไม่ใช่นะ ก็ ประมาณนี้นะครับ วิธีตั้งนะครับ วิธีลบก็ คลิกขวาลบไปนะครับ หรือว่า double click ขึ้นมา แล้วก็ลบไปตรงนี้ให้มันเป็น0เนาะ แล้วก็กด modify ปึ้ง ตรงนี้เป็น0เส้นนี้ก็เดี๋ยวมันก็หายไป จงหายไป จงหายไป ทำไมไม่หาย มันความรู้สึกช้า หรือต้องมา cancel อีกทีหนึ่ง มันความรู้สึกช้าหน่อยหนึ่งนะผมว่าหายไปแล้วนะครับ เอ้า ทำไมมันเป็น0 2อันล่ะ สงสัย <laughs> ผิด2อันนะครับ เอาใหม่ ตั้งใหม่ก็ได้ ไม่เห็นจะยุ่งยาก ตัวนี้เนาะ ที่มันเคย400 หน่วย ที่จริงก็ตั้งอย่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยว stop loss ลากลงมาตรงนี้นะครับ หรือลากขึ้นไปข้างบน อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่เราจะไม่รู้ว่า มันเท่าไหร่นะครับ นี่ เราก็ลากมาหาจุดอะไรก็ว่ากันไป อันนี้เราจะไม่รู้ว่าเราจะ stop loss เท่าไหร่นะ ลบออกก่อนนะครับ ตัวนี้ผม stop loss ที่ 500 นะครับ เราใส่ 500 แล้วก็กดเอาอย่างนี้ มันก็จะเป๊ะกว่านะครับ 500 จริงไหม ทำไมมันอยู่ใกล้ๆ ลองวัดดูสิ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ เหมือนจะ300 400 เองนะ หรือว่ามันนับจากเส้นข้างล่างนี้ น่าจะใช่นะครับประมาณนี้นะครับคร่าวๆ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็เดี๋ยวผม ตั้งใหม่ เอา จุดนี้เป็นนี้แล้วกัน 500 จุดนะ 500 เหมือนกันนะ จึ๊ก เหมือนมันไม่ 500 ให้ผมอะ มัน 500 จากตัวนี้เหรอ ใช่จริงๆด้วย มันไม่ 500 จากจุดนี้มานี่อ่ะ ใช่จริงๆด้วยครับมัน500จากราคาปัจจุบันนะ เนี่ย จากนี้มานี่500อยู่ แต่จากนี้มานี่100กว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องลากเอานะครับ เราต้องลากมันขึ้นมา ส่วนโซนนี้ โอเค ก็คือมันจะเป็นแนวรับแนวต้านด้วยเนาะเนี่ยที่มันเส้นชนกันนะครับ อ๋อผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าตั้งแบบนั้น นี่ ลากขึ้นมาแนวรับแนวต้านอยู่นี่ ไม่ได้เกี่ยวกับกี่จุดแล้วนะครับเพราะว่ามันอ้างจากเส้นนี้มันไม่ได้อ้างจากเส้นตัวนี้ของเรานะฮะ ผมจะลากใหม่หมดเลย อันนี้ก็เป็นจุด stop loss ที่ดีหรือยัง ที่จริงก็อยู่แถวนี้ก็โอเคแล้วนะครับ นี่ ลึกขึ้นมาอีกหน่อยนึง จุดนี้แหละสวย โอเคนะครับ เนี่ยมันตัดเส้นตรงนี้คือมันก็เป็นแนว นี่จุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับ ก็เป็น แนวต้านอยู่ อันนี้ก็ลากใหม่แล้วกัน มาถึงจุดนี้เลย อ่ะ สูงไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร อันนี้ ขึ้นมาจุดนี้ก็พอ อ่ะ ทีหลังไม่ต้องงั้นแล้วนะผมว่า ลากเอาดีกว่า ถึงจุดนี้ นี่ จบข่าว แต่มันอาจจะยาวหน่อยนึงนะ เพราะว่า เราลากแบบ จุดนี้เอาจุดนี้แล้วกันนี่ มันไม่กล้าลงมาถึงจุดนี้หรอก มันมีแนวต้านอยู่ แต่ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ นี่ล่ะ ไม่เห็นมีแนวอะไรเลย เอาขึ้นมาอีกหน่อยนึงตรงนี้ โอเค อันนี้เซลล์ใช่ไหม ถ้ามันผิดทาง เราเซลล์ลงถ้ามันผิดทางไปทางนี้เราก็เอามาตั้งไว้ แถวๆนี้นี่โซน ยอดดอยตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ยอดดอยตรงนี้ อ่ะ ก็เป็นวิธีตั้ง Stop Loss นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงเนาะ ครับผม